มาแล้วจ้าทุกคน morning ค่ะ morning morning นะจ๊ะ วันนี้ไปไหนทำอะไรบ้างเมาส์เข้ามาได้เลยนะ เออ ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ แต่วันนี้ค่ะ แอดจะมาแจกความสดใสนะคะสำหรับวันอาทิตย์แบบนี้นะจ๊ะ ก็คือค่ะล่าสุดกับการปรากฏตัวของน้องด้วยการเล่นเกมอีโมจินั่นแหละทุกคนที่เราดูกัน หลายคนบอก move on ไม่ได้เลยค่ะ แอดตาดำเป็นหมีไปหมดเลย นั่งวนดูแต่คลิปของ Elle Korea ที่ลงน้องนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พวกเราละค่ะที่มึนตึบนะคะ แต่สื่อเองก็ยังหลงค่ะ หลงทางหาทางออกไม่เจอจริงๆ แล้วก็มีการถามเลยนะจ๊ะว่าสรุป Lisa เนี่ยจะเอายังไง จะเอายังไงกันแน่ จะน่ารักหรือจะเซ็กซี่หรือจะสองอย่างก็ขอให้เคลียร์มานะคะ เออทำให้ทุกคนสับสนจริงๆค่ะ เขาก็บอกว่าคลิปล่าสุดนะคะ Lisa blackpink นี่ โอ้โห เปลี่ยนจากความน่ารักเป็นสุดเท่ได้ยังไงนะคะ ทำให้คนดูคลั่งในความเท่ของเธอเลยทีเดียวค่ะ ก็มีการเล่นอีโมจิน่ารักน่ารักกับลุคเท่ๆนะ แจ็คเก็ตหนังแบบนั้น แต่ว่ารอยยิ้มนั้นน่ารักสดใสจริงๆอะนะคะ สื่อยังบอกอีกว่าเมื่อ Lisa ผมสั้นแล้ว เธอดูมีเสน่ห์สุดๆเลย แล้วก็ไร้เดียงสามากๆเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งทำให้ความเป็นลลิสานั้นยิ่งชัดเจนมากๆค่ะ แต่ที่ตกแฟนๆได้อยู่หมัดก็คือดวงตาที่กลมโตเหมือนกับตุ๊กตุนของเธอนั่นแหละนะคะ ที่ได้รับความสนใจมากๆค่ะ เพราะเธอดูเป็นผู้หญิงที่น่ารักแล้วก็ไม่เหมือนใครจริงๆ เขาบอกว่าทรงผมของน้องที่ดูเป็นผมสั้น ทำให้ทุกอย่างนั้นดูอ่อนหวานและก็สดชื่นมากขึ้น เอ๋ สื่อนี่หลงในวังวนหรือเปล่าคะ เอิ่ม บอกว่าอ่อนหวาน น้องเรานี่สุดจะเท่นะคะทุกคน ยังไงคะ โดนเต้าตกเข้าให้แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่น้องลิสตอบคำถามเรื่องผมสั้นผมยาวนะ แล้วก็บอกว่าเธอนั้น เอิ่ม เอ่อ ฮอตอย่างกับ fire นะคะ ตอนไว้ผมยาว ต้องบอกว่าหลายสื่อก็ชะงักงันเหมือนกันค่ะ กับมุกนี้ท่านี้นะคะ เพราะว่าโดนใจจริงๆแหละจ้ะ เขาก็บอกเลยว่าเมื่อ Lisa ผมยาวนั้นก็เซ็กซี่แล้วก็เฉิดฉายจริงๆอะแล้วนะคะ เห็นด้วยกับน้องแบบเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็สรุปว่าออร่าที่ร้ายกาจของน้องนะ เป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดแล้วสำหรับคนที่ได้ดูคลิปด้วยนะคะ <laughs> เออ เป็นยังไงล่ะ จริงอย่างที่เขาว่าจริงๆนะคะ ออร่าและความน่ารักของเต้านั้นนี่คือภัยร้ายนะ ระดับนานาชาติเลยทีเดียวนะคะ เข้าไปแล้วหลงออกไม่ได้จริงๆนะจ๊ะ สรุปจะน่ารักหรือจะเซ็กซี่ช่วยตอบกันมาหน่อยนะคะ ซึ่งสิ่งที่กิฟขำมากๆเลยคือมีคนบอกด้วยว่าเต้าดูเสียงแหบ เขาก็บอกว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย เแฟนคลับก็ต้องบอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะเสียงแหบไม่สบายหรือเปล่าแต่พอเป็น Lisa เสียงแหบกลายเป็นว่าหุยโตแล้วสินะเสียงแตกหนุ่มเท่จริงๆ <laughs> อ่ำอ่ำบลิงแกงกันอีกแล้วนะจ๊ะอ่ะวันนี้มากับอะไรน่ารักน่ารักนะคะต้องบอกว่าคนเขาเนี่ยอยากเท่อยากคูลนะที่เขาบอกว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนการแต่งตัวแต่ที่เขาไม่ให้ก็คือหน้าตาและความสวยนั่นแหละคือกลายเป็นแต่งเท่แต่หน้าตามันน่ารักจิ้มลิ้มไปเนี่ยมันก็แก้ยากจริงๆนะจ๊ะลิสสรุปจะสวยหรือจะเซ็กซี่ก็บอกพี่ๆเขาหน่อยเนาะอ่ะวันนี้ Apinews ไปก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงรอติดตามนะคะเดี๋ยววันนี้มีคลิปปล่อยอีกนะ